มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดเรียกได้ว่า FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับแม่น้องอุ๋งอิ๋งกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ทางด้านแม่หน่อยได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นก็ได้มีการโพสต์เป็นรูปนะคะรูปที่อ่าถ่ายกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะเหมือนกำลังนั่งกินข้าวนะคะเหมือนจะเป็นฉากฉากหนึ่งนะคะของอ่าในหนังหอบฝันของอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรูปรูปนี้นะคะแล้วแม่หน่อยก็ได้มีการโพสต์นะคะว่า ความจนสอนให้เรารู้จักความอดทน สอนให้เรารู้จักคุณค่าของชีวิต เคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะ อย่าใช้ชีวิตโดยประมาทเด็ดขาดเป็นจั่งใดคะพี่น้องอันนี้คือโพสต์ของแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะหลายคนพอได้เห็นก็พากันแห่เข้ามากดไลค์แห่เข้ามากดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นกันรัวๆนะคะเรียกได้ว่าหลายคนก็พากันแห่ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับโพสต์โพสต์นี้ของ พระแม่หน่อยนะคะเชื่อว่าสามารถเป็นคำสอนนะคะให้กับไผหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านจุดที่ลำบากมาแล้วนะคะแล้วเชื่อว่าหลายคนก็ไม่อยากจะกลับไปลำบากอีกคือเก่าอย่างครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเห็นได้อย่างชัดเจนก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็รู้แล้วนะคะว่าครอบครัวของน้องลำบากจริงๆนะคะลำบากอีหลีจนอุ๋งอิ๋งน้องต้องแบบ ไปร้องเพลงตามหม้องหั้นหม้องนี้นะคะเพื่อที่สิได้มีเงินเข้ามาในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะหม้องใดรับอ่าให้น้องไปร้องเพลงน้องก็ไปเบิดนะคะรวมถึงตอนที่น้องไม่ได้มีงานนะคะน้องก็นี่ล่ะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หลังจากที่เลิกเรียนมาน้องก็มุ่งตรงไปยังตลาดนัดค่ะพี่น้องไปร้องเพลงเปิดหมวกเนาะพี่น้องเนาะนะคะซึ่งการร้องเพลงเปิดหมวกนะคะหรืออ่าหลายคนก็คือสิเคยเห็นตามตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะแน่นอนค่ะว่าบางคนอาจจะรำคาญบ้างนะคะต้องมีคนรำคาญเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะหลายคนอาจจะบ่มักแบบอิหยังลักษณะแบบนี้อ่าอ่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นอะไรที่น่ารังเกียจเนาะพี่น้องเนาะแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งน้องไม่เคยอายนะคะถึงแม้ว่าเงินที่น้องได้มาผู้นั้นก็ให้มาผู้นี้ก็ให้มาผู้นั้นอาจจะให้ห้าบาทผู้นี้อาจจะให้บาทหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะแต่สะสมกันไปเรื่อยๆก็เป็นหนึ่งร้อยนะคะจนนี่ล่ะก็คือการไปร้องเพลงตามตลาดนัดน้องไม่เคยอายแถมน้องยังได้เงินน้องก็เลือกที่สิเฮ็ดเพื่อที่สิแบบได้เงินเข้ามาจุนเจือภายในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะก็คือเคยผ่านจุดที่ลำบากมาแล้วแล้วมื้อหนึ่งเอิ้นว่าวันเวลาเป็นตัวจัดสรรเนาะพี่น้องเนาะยู้ส่งให้อุ๋งอิ๋งนะคะน้องนี่แหละได้มาอ่า ออดิชั่นกับบอสโจยมนินทร์นะคะเอิ้นว่าอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะในวันนั้นค่ะพี่น้องในวันที่อุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นนะคะบอสโจยมนินทร์ก็คือหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะได้มาทำการแสดงอยู่ศรีสะเกษนะคะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านของอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วในวันนั้นจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นค่ะพี่น้องนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะคะในฝั่งของบอสโจยมนินทร์ได้มีการโพสต์ประกาศรับสมัครศิลปินหญิงนะคะแล้วแม่หน่อยเล่าอยู่ดีๆแล้วก็เลื่อนไปเห็นโพสต์ของบอสโจนะคะจากนั้นได้ให้อุ๋งอิ๋งฟ้าวเตรียมตัวเพื่อที่จะไปออดิชั่นนะคะแล้วตอนที่อุ๋งอิ๋งไปเหมือนจะมีแค่อุ๋งอิ๋งคนเดียวที่มาออดิชั่นในวันนั้นแล้วบอสโจได้เห็นแค่ตอนแรกแค่แบบแรกก็คือปลื้มหนักมากๆอุ๋งอิ๋งเอิ้นบอสโจว่าพ่อตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรกที่เห็นเอิ้นว่าพ่อแล้วก็บอสโจก็คือสะดุดตากับเด็กคนนี้มากๆแถมยังบอสโจก็ยังได้มีการถ่ายคลิปไว้อีกค่ะพี่น้องถ่ายคลิปตอนที่อุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นพ่อบอสโจเพิ่นปล่อยลงแทบไม่น่าเชื่อคลิปนั้นคนดูหลายล้านคนเบิ่งตั้งหลายล้านแล้วบอสโจก็เลยนี่ล่ะได้ตัดสินใจรับอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นศิลปินเนาะพี่น้องเนาะผู้น้อยๆแต่ว่าเสียงส่ำช้างบอสโจว่าจั่งซั้นนะคะแล้วก็ปั้นจนว่าดังเท่าซุมื้อนี้ล่ะจนเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะจากเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งอายุแค่สิบหกขวบค่ะพี่น้องไปร้องเพลงตามหม้องหั้นตามหม้องนี้นะคะจักว่าผู้ใดสิรับแหน่จั่งซี้แหมแต่ว่าขอให้เจ้าของได้เงินได้งานแค่นั้นล่ะนะคะสิ่งที่น้องต้องการนะคะแล้วนี่ล่ะวันเวลาเป็นตัวจัดสรรจนทำให้อุ๋งอิ๋งมีทุกวันนี้นะคะจนเฮ็ดให้น้องมีบ้านมีรถเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วแม่หน่อยก็นี่ล่ะได้มีการโพสต์ค่ะพี่น้องว่าความจนมันสอนให้เรารู้จักความอดทนสอนให้เรารู้จักคุณค่าของชีวิตเคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะอย่าใช้ชีวิตประมาทโดยเด็ดขาดนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นคำสอนให้กับไผหลายๆคนนะคะพี่น้องคนที่เคยผ่านอ่าเคยเคยผ่านจุดนี้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าหลายคนก็คือไม่อยากกลับไปลำบากอีกเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอย่าสะประมาทวันเถาะเราอย่าสะคิดว่าเงินมื้ออื่นเราก็หาได้เราอย่าสะคิดว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะเราก็แบบเก็บไว้นะคะเก็บไว้อ่าก็ก็ยังดีก่อนบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นนี้เราอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรเงินวันหน้าเราก็หาใหม่ได้กินให้เบิดเลยมื้อนี้หลายคนอาจจะคิดว่าแบบนั้นนะคะแต่คันหาสมมุติว่ามื้ออื่นเราบ่มีงานล่ะเราบ่ได้เงินล่ะอย่างที่คิดไว้นะคะเงินที่เรากินหมดในวันนี้นะคะสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ไปยืมผู้อื่นโอ๊ยจนเป็นหนี้สารพัดอย่างเนาะพี่น้องเนาะมันก็วนลูปไปจั่งซี้เพราะฉะนั้นการที่เรามีเงินก็บ่แม่นว่าเราสิใช้แบบเกินตัวเดะค่ะพี่น้องเราก็ต้องรู้จักเก็บไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออนาคตของเจ้าของเพราะว่าอนาคตของแต่ละคนมันคือบ่แน่นอนค่ะพี่น้องนะคะถึงแม้ว่าเราจะดังนะคะเราจะดังเราจะมีชื่อเสียงแต่ก็ใช่ว่า สักวันหนึ่งนะคะเฮาสิดังได้คงทนเฮาสิแบบอยู่ยงคงกระพันแบบดังแบบต่อเนื่องนะคะเชื่อแอดมินเชื่อว่าไม่มีใครที่จะเป็นแบบนั้นได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ในวันที่เราสามารถหาเงินได้ค่ะพี่น้องเฮากะเก็บไว้นะคะเก็บไว้เพื่ออนาคตของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอากะตามนั้นล่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในตอนนี้เมื่อเจ้าลองสังเกตเบิ่งเวลาที่น้องได้ทิปได้มาลัยด้านหน้าเวทีน้องเก็บไว้กับแม่หน่อยนะคะเก็บไว้กับแม่หน่อยน้องเลือกที่จะไม่ใช้เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าน้องน้องรู้จักคุณค่าของเงินมากแค่ไหนเพราะว่าน้องเคยผ่านจุดที่เคยลำบากมาแล้วพอตอนนี้เจ้าของดังเจ้าของมีเนาะพี่น้องเนาะน้องก็แบบบ่ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายเด้ค่ะพี่น้องน้องก็ใช้แบบประหยัดนะคะจากที่ได้เบิ่งเด้ก็คือแนวกินตามแถวบ้านอันใดที่น้องกินได้น้องก็กินเบิดก็คือเป็นเด็กน้อยที่แบบบ่เลือกวันเถาะนะคะอยู่ง่ายกินง่ายวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้องนะสำหรับในตอนนี้ก็เป็นช่วงของการถ่ายหนังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็นี่ล่ะนะคะก็รอรอเบิ่งรอติดตามได้เลยนะคะว่าสิเป็นจั่งใดสำหรับหนังหอบฝันของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเชื่อว่าเฮ็ดให้บ่เฮ็ดให้ FC แฟนคลับหลายคนผิดหวังอย่างแน่นอนแอดมินก็คือรอนะคะรอใจจะขาดแล้วค่ะพี่น้องเชื่อว่าสิเป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยที่จะมีข้อคิดนะคะสิมีอ่าเอิ้นว่าเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังท้ออยู่ในตอนนี้นะคะได้ลุกขึ้นมาสู้ก็คือเอาชีวิตของอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นแบบอย่างวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเราก็มารอเบิ่งได้เลยนะคะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะพอได้เห็นโพสต์ของแม่หน่อย FC แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่เข้ามากดไลค์แห่เข้ามากดแชร์ แสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าก็มาสวัสดีค่ะ